โหเปิดฉากมาอุ้ย zoom in zoom out สุดสุดอลัง
เอ้ยเกะ
หืม
ยายจอยเสียวะ
อยากให้นะ
ยายจอย
ที่เป็นร้านเย็บผ้าป่ะ
The fire's spreading.
เอ๊ะ
Which way to go? We're pretty screwed.
ที่ไอ้นี่ ที่
You reckon we should move out now?
ที่ซ่อมคอมที่ซ่อมคอมซ่อมโทรทัศน์อะไรพวกนั้นแน่
กูไม่เคยไปด้วยเลยบ้านจอยอะ
กูจะถามมันอยู่นะเอาไว้วัดไหนแล้วก็ อย่างน้อยก็ฮะ ถึงยังไงก็เพื่อนวะ จบไม่ค่อยสวยก็เพื่อนวะ
อย่าให้โกรธกันจนถึงขั้น
กูก็อยากไปนะแต่กูกูกลัวไม่ไอ้นี่ไง ไปไม่ได้เดินทางไม่ได้โควิดอ่ะ
มันไอ้นี่นี่โควิดแล้วก็ล็อกดาวน์นี่บ้านเรายังล็อกดาวน์อยู่
อืม
ข้างบนหัวเพียบเลย
กูง่ายถ้ามันสุกร์มันต้องวันศุกร์ก็ต้องไปนอนบ้านมึงอะ
กูคิดไปเองเหรอปืนที่นี่มันกาก
ถ้าอยู่ดึก เออแต่นั้นไม่คุ้น
ใช่ไม่คุ้นอย่างมาก อะไรคือการที่ซอมบี้มันเยอะจังวะ
เอออะไรคือซอมบี้เดินมาเรื่อยๆเรื่อย
แล้วแม่ง map แม่งเปิดกว้างมากตอนที่มันซูมเอาออกนี่กูรู้สึกแบบกูต้องเดินวนหาอะไรเหรอวะ แต่ที่แน่ๆอะ ในในใน mindset กูตอนเนี้ยคือนี่เลย
ไม่เซ็ต
หอ หอคอย เพราะว่ากูขึ้นมาก่อนกูเลยต้องคอยเป็นไงล่ะหอคอย
ๆโอเค โอ้กูโดนอีก
กูกำลังไปช่วยพี่
อืม บนหอคอยมีอะไรบ้างไหม
มีมีมีดไอ้บาเชนเต้อยู่แต่ว่ากูหยิบแล้วมันก็หายไปว่ะมัน bug อะ
ก็พยายามเลยนะเมื่อกี้เขียนว่าอะไรนะ
เอ๊ะมัน bug อะมาเชนเต้กูหายพี่
พยายามเลยว่าเมื่อกี้
Defib unit here.
พยายามติดต่อเหรอ
มาเชนเต้ อะไรคือพยายามติดต่อ
เมื่อกี้หน้าจอมันขึ้นพยายามอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน
Reloading.
กูเดานะตอนเนี้ยที่คิดออกก็คือต้องมีที่ปั่นไฟอีกที่หนึ่งมีจุดนี้แล้วก็เราวนมาจุดนี้เสร็จแล้วเราก็ถึงจะไปต่อ
อ้าวมึงไอ้นี่แล้วเหรอมึงกดแล้วเหรอ
ไม่ได้กดไม่ได้กดเที่ยอะไรเลยมันทำให้กูรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันต้อง
นี่ไงข้างหน้านี่ไงสะพานอยู่ตรงกูนี่ไงโอ้โห
อะไรอะทำไมเกมมึงได้ใช้ยาอันนี้แล้วมึงใช้ยาไปแล้วเหรอ
ยัง
ทำไมให้ความรู้สึกว่ากูลงไปแล้วกูขึ้นมาไม่ได้อีกรอบปะ
Smoker อยู่ตรงไหนวะ
พี่พี่ไปไหนวะ
อือหือ บอทมันยิงอยู่ข้างหลังอะ อ่ะบอทมันยิงอยู่ข้างหลัง
ไป
โอ้สะพานชันขนาดนี้กูลงมาได้ยังไงวะ เฮ้ยเจอตึก
I'm a reload.
เจอตึกสองตึก เจอตึกสามตึก
เป็นตึกตึก
เดี๋ยวพี่
ถ้าเจอสามตึกอะตึกตึกโป๊ะ
ตึกตึก ตึกก็บอกตึกตึกโตตึ๊ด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 
ได้เหรอ <laughs> ได้เหรอ
ได้เลยวะ ทำง่ายๆที่เธอใช้บอกกับฉัน
Reloading.
ข้างหลังวะ
แล้วเมื่อกี้กูเห็นอีกตึกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกูจะไปดูอีกตึกหนึ่งก่อนมันมีเพื่อนเราอยู่
ยิงจะลูกจะหมด
Right through here.
เฮ้ยที
ฮะ
พูดถึงลูกกระสุนวันนี้กูคิดถูกแล้วที่มา
โอเค
โอ้ยเหี้ยอะไรขนาดนั้นมึงดูดิ
ตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึก ตึกโป๊ะ
Ammo here.
มีอะไรบ้างมาดูดิ
I'm a sniper.
มีสไน
ตอนในมันใช้โหมดแบบนี้เนี่ยนะ
กูก็เอาอะ
กับปืนกลที่กูมีอยู่แล้ว
Go inbound!
พยายามแล้ว
Reload.
รายการอะไรวะไอ้ที่แม่งขึ้นแป๊บเดียวเอง
No spitter!
อุ้ย Charger
Reloading.
เอาละเราไปบ้านต่อไปเลยคือตอนนี้เรามาถูกทางแล้ว
Reload.
โอ้โหแล้วใครเอาน้ำเขียวมาราดกูเนี่ย
กู ก็เดินอ้อมอ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้เว้ยต้องขึ้นบนบ้านแล้วกระโดดไปนั่นแหละ
ไปไหนต่อเนี่ย เออ มาเอ้ยทำทำทำไปเล่นเลยตอนแรกกูนึกว่าแบบมันจะวนลูปไปอย่างเงี้ย
อืม
I'm a reload.
แต่ปืนมันให้มากากมากอ่ะ ก็จริงอ่ะถ้าเกิดให้ปืนดีๆมาเนี่ยในแมปแบบนี้เนี่ยกูกูผ่านแป๊บเดียวเลย
อุ๊ย เชี่ยตกใจโดนผีจำแก เออ
Reloading.
ทำไมกูรู้สึกว่ากูลง
เฮ้ยเนี่ย เดินบนไม้แล้วดีเลย์ด้วยมึง
เออ ตอนนี้ไงเออรักษา
balance นะเพื่อน
balance ไง
กูหวีกูเดินขอบตึกมาตั้งเป็นสิบรอบแล้ว
โอเค ขอบตึกมันแข็งแรงนะเพื่อน
Reloading.
มันคืออะไรวะ
Hey, as soon as the door opens,
โดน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 
โอ้ย
run.
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แค่ช่วยดูแลตัวเองนะ
โอ้ย
ไอ้ยพีเราปิดก่อนไหม
เออปิด
เราปิดก่อนไหม
Coming.
ปิดก่อนเถอะไป ไม่เป็นไรไม่ต้องปิดก็ได้เออ
Molotov coming. Watch out.
โอ้ยเฮียใช้ผิดปะวะข้างหลังเพียบเลย
เรามาทำเหี้ยอะไรในป่าแบบนี้วะกูงง หุยหลังเข้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
Reloading.
แทงกระได โอ้โหลงก็ลงไม่ได้มีคนจุดไฟ
เหมือนเหมือนเฟี้ยงระเบิดผิดที่ชีวิตเปลี่ยนเลยกู
เออ เหี้ยเว็บแรกแค่หลอกตาครับเว็บต่อไปเหนื่อยชีวิตของจริง
เออ
จะโซนแล้ว
เออพี่อยู่ข้างนอกแหละกูอยู่ข้างใน โอ้แล้วปืนให้ปืนแบบเนี้ยฆ่ากันชัดๆเลยอะ อะไรคือการ nerf ปืนขนาดนี้วะ มึงเราโดน nerf ว่ะ ยิงโหดเกินว่ะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อตีประชิด โอพีได้ตั้งสิบสองเนี่ยกูได้ร้อยยี่สิบเนาะ
หืม กูได้พัน
อือ
พันสอง
เฮ้ยใช่ป่ะนี่ค่าตัวพิเศษ
บอท บอท
หกสิบตัว เฮียบอทบอกมึงแม่งไม่เป็นประโยชน์ว่ะ มึงมีปืนอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ซึ่งปืนแม่งโคตรอย่างดีอ่ะไปเลือกกันได้นะ
จะได้
ปืนเริ่มต้นอ่ะ
ดีตรงไหนวะ
ดีนะกูเอาสไนมา
เออ
กูเอาซองมา
กูว่า เอ็ม พี ห้า น่าจะดีกว่าปืนในนี่นะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเรามีเครื่องชุบแต่ไม่ได้ใช้ว่ะเออแต่ด่านเมื่อกี้นะ
ก็หยิบ มาหยิบขวดอะไรวะ
เฮ้ยมีระเบิดอยู่ว่ะมีใครใช้ไหมกูไม่ค่อยใช้ระเบิด
กูเองกูเอง กูเอง
อ้าวเปิดประตูแล้วเหรอรีบจัง
ก็ปกมันกูติดนี่โอ้โหกูดูจากส
Reloading.
โอ้โหไอ้เหี้ย
ภาพแล้วคือไปแล้วกลับไม่ได้ว่ะ ไปไม่กลับว่ะดูจากสภาพแล้ว
Y'all take leave of your senses?
ไม่มันสว่างอะ
มึงก็มองพื้น มองพื้นช่วยได้นะ
ทางสวยพูดไปเลยเฮ้ยปืนดี ว่ะ
Hey, I'm reloading.
ไหน
เนี่ยที่กูเนี่ย
โอ้
เออสไน
เหี้ยค่อยค่อยใช้คำว่าปืนได้หน่อย
เออ
อ่า
โอ้ยชอบว่ะยิงอันนี้นี่มีเสียงกล้องด้วย
กูไปเล่นสวยนะตรงเนี้ย
Reloading.
เออสวยนะตรงนี้สวยนะ ว่าจะเอาฉากนี้ไปโอ๊ยโอ๊ยช่วยกูด้วย
Good one.
เอาตรงนี้ไปพาหน้าปก
ออฟเฟอร
Hey, look out.
์
เฮ้ยตัวกระโดดอยู่ไหนวะ
ฮันเตอร์ แค่นี้คุณกระจอก
Reloading.
มันจะมาเรื่อยๆหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
หรือว่ายังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะไอ้ด่านที่แล้วอ่ะเราลัดเอานะ
แล้วเหรอวะ
ลัดเราเราเดินแป๊บเดียวเราเจอตึกเดินแป๊บเดียวโอ้โห
Reload.
เอาระเบิดให้ไป
ระเบิดอะไร
ระเบิดเคมี
อ๋อ
ระเบิด
Reloading here.
โหหลังเป็นฝูงเลยวะ
Mudman.
โหลูกซองคุ้มเลย
ผ่านแน่ครับ
กูว่าเราต้องรีบไปไหม
ว่าแล้วรีบเถอะ เดินมาเรื่อยๆอ่ะ
Okay, what does he sound like?
เอ๊ะทำไมจอมันสั่นๆวะ
เฮ้ยทำไมสั่นๆวะ
ว่าชัด
เออ
Up the ladder.
โอ๊ยขบวน
โน่
โอ้ยเหี้ยอะไรนะโอ้ยหิน
หัว โอ้ทั้งหินทั้งต้นไม้ ถ้ามึงจะแรงเยอะขนาดนี้นะ
หินเมื่อกี้หิน
โอ๊ยกลวย
หินเมื่อกี้นี่คือเฉียดหัวไปเลยอ่ะอุ้ยพิษพิษที่พื้นพื้นพิษพื้นพิษพื้นพิษ
Hey, come on!
ต้องควบคุมอ่ะ
Shoot the tank, y'all, not me!
มันเลือกกูอ่ะมึง อ๋อไม่ได้เลือกกูละ
แล้วกูแล้วไอ้สัส ยังไงครับยังไงกูกูครับกู เอาพวกนี้ดิ
มันเดินถอยเดินหน้าเดิน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โอเค
เฮ้ยมันเดินขึ้นเดินลงเดินถอยเดินไปเดินมาอยู่วะ
ไปจูกู
มาไอ้นี่ไงเกมมันจุกไปจุกมา
เพิ่งไปไหนกันนะไม่ขึ้นข้างบนอ่ะ
รู้พีพา
อ้าว
พีพามา
แต่กูจะบอกว่าตรงนู้นอะซอมบี้อื้อเลย
เนี่ย ตรงนี้มีกระสุนด้วย
ที่น้ำอย่างใสอ่ะ
เออ
เนี่ยดูดิตรงนี้มีกระสุนมีกระสุนด้วย
โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เดินอย่างเร็วเลย
Reloading.
เดินสี่ขาเปล่า
เออ
น้องคิตตี้เปล่า
ไม่ใช่น้องน้องคิตตี้ What is Kitty
น้องคิตตี้อ่ะพี่จำน้องไม่ได้เหรอโหเห็นรถน้ำมัน
น้องดินจี
Reloading.
เห็นรถน้ำมันเลยเห็นอะไรพวกนี้ที่มันน่าจะระเบิดได้นี่กูจะยิงทดสอบไปก่อนเลย
เกะมึงยิงกูทำไม
ทดสอบ
ทดสอบเลย เฮ้ยมีดสั้นวะ
มิสั้นขยันซอยนะคะ
ไม่เอาเอาไม้เบสบอลดีกว่า
Reloading.
ไม่เกี่ยวมาคือตรงๆนะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเนี่ยมันมา
Hunter Hunter
I'm a reload.
เอาชีวิตรอดหรือมันมาเที่ยวเที่ยวในในในช่วงที่แม่งซอมบี้ระบาดวะ
Down here.
มันอาจจะ
ไปทุกที่เลย
Reloading.
ก็ไปแบบโอ้ชิว
นี่กูต้องลงใช่ไหมอ๋อต้องลงใช่เหรอต้องลงนี่ไงที่กูบอกว่าอันนี้เพียบเลย
ๆไอ้เหี้ยบังแล้วอะไรของเกมมันวะบังคับให้กูขึ้นแล้วบังคับให้กูลง
ก็นี่ไงที่กูกับเก๊เดินมาแล้วมันมีรถขวางอยู่
ทำไมน้ำไหลช้าจะบัก
นี่ไงตัว
แล้วเราก็ต้องขึ้นใหม่
ครับ
ไอโชว์ไอโชว์กราฟิกไอสัตว์
ไอ้ยขวาแม่งขึ้นได้เลยนะเมื่อกี้กูเห็นขวาขึ้นได้เลยแต่ไม่รู้ขึ้นทำไม
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
มันให้กูเก็บไอ้เนี่ย
อะไรเลื่อยไฟฟ้าพี่
เฮ้ยกู ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
Don't shoot that guy.
เอ้ยคือเลื่อยไฟฟ้าว่ะ
เลื่อยเหรอเฮ้ย Smoker
เออ เลื่อยไฟฟ้าว่ะ work แล้วเนี่ย
เอาเลยกูไม่เอามันมันขัดกับเจตนารมณ์ของกู
ขึ้นขึ้นหลังรถบัสเหรอ
พวกมึงกูมีปัญหาว่ะผลักกูทีดิใครก็ได้ช่วยผลักกูทีดิ
<laughs>
You do that again, and I will bury you alive.
ช่วยเดินผลักกู ทีดิไปไปไป เบียดกูหน่อยดิ
อ่า
นี่
double tap
Alice, come on, man. You shoot me.
ตูน
Reload.
double เลยตอนนี้
อี
รีไหม
เหี้ย
รีไหมรีเถอะใจกูเรียกร้องอันไหนวะเนี่ย เอฟ สอง ใช่ไหมอ๋อ เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่งเถอะเกะกูการ์ตูนกูกลายเป็นหุ่นแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ยอย่าบอกมันเริ่มด่านแรกอ่ะไอ้เหี้ยกูเป็นเปลี่ยนโหมดเอ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนแคมเปญเลยกูไม่ค่อยเข้าใจมันใช้คำว่าแคมเปญเหมือนกันเว้ยแคมเปญกับแคมเปญกูเลยงง
แคมเปญคืออะไรปะ
เมื่อแคมเปญก็หมายถึงด่านอ่ะสำหรับมันคือด่านอ่ะ
ไม่ใช่เป็นอ่ะ
อืม
เออชัดเจน
ต้องเล่นใหม่เลยวะ
โอ้ โหงานหยาบแล้ว
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่ากดนะ เอฟ สอง เอฟ สองกด
Find a way around this fire.
เอฟ สอง อันนี้กด เอฟ สอง
Man, I don't know which way to go.
แป๊บนึงแป๊บนึงกูเรียกโหวตใหม่ก่อน
Come on, y'all, this way.
Weapons up. Let's go.
กลับไปที่ล็อบบี้อ่ะอันเนี้ยเอ้ยพวกมึงโหวตให้กูหน่อยดิไปที่ล็อบบี้อ่ะ
คุณยังไงอ่ะ
โหวตไปที่ล็อบบี้อ่ะไปที่ เอเอ็กซ์
เอ่อ
ซี แล้วก็เรียกโหวตอันที่สามอ่ะไปที่ล็อบบี้
Reloading.
ก็ไปโหมด
พากูไปล็อบบี้หน่อย
เอ่อเปลี่ยนระดับความยาก
ไม่ไม่ล็อบบี้ล็อบบี้ล็อบบี้
ล็อบบี้อันไหนอะเริ่มแคมเปญใหม่
I know that
รีเริ่มแคมเปญ
ไม่ไม่ไม่เรียกโหวตไปที่
ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
ไปที่ท่าหอ ล็อบบี้ อ่ะ
Alice, come on, man.
เริ่มแคมเปญใหม่อีกครั้ง
อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ อ้าวเมื่อกี้อ้าวไม่ใช่เออ
ไม่ใช่วะ อันแรกสุดอะอันแรกสุดอะคือกูไม่สามารถโหวตได้แล้วไงอันแรกสุดอะ
อ๋อ
เรียกโหวตแล้วอันแรกสุดอะ
อ๋อกลับมาที่อ๋ออ๋อเห็นแล้วเออเพิ่งเห็นโทษที
ก็เลยหลบ กดเลยกดตั้งแต่ตรงนี้ได้เลย
We gotta get around this fire.
อ๋อกูโหวตไปแล้วต้อง ให้เกะแหละ
Man, I don't know which way to go. We're pretty screwed.
เก๊ะ
You reckon we should move on now?
เร็วก่อนที่กูจะฆ่าพีเร็ว
เรียกโหวตแล้วก็อันไหนนะอันที่อะไรนะ
อันบนสุดเลย
อันแรกสุดอันแรกสุด
เออ
You shoot me again, and I will kill.
Don't make me get ugly with oh.
ไม่ได้กูโหวตอ่ะ
Look out now!
เอ้ากูจะฆ่าเก๊ก่อน
เออเพิ่งเพิ่งสังเกตนี่มันตัวละภาคสองนี่ว่ะ
Reloading!
เหรอ
ก็ใช่นี่ตรงตัวทั้งสองไง
เลือกตัวละครเลือกด่านต่อไปเราเราถึงเซาปาร์คแล้วคูสตีมเราคงจะปกติโอเคพร้อมไหมนะกดเลยนะ
อืม ถามทำไมว่าถามปุ๊บกดปั๊บอีหยังเนาะ
อ่ะแล้วทำไมมันโหลดทำไมวอลเปเปอร์ไม่โหลดของภาคแรกวะเอ้ยเป็นของ stage แรกวะกูงง
ก็ stage แรกด่านย่อยสองไง
ไอ้ยี่แล้วมันให้ปืนอะไรเรามา เอ็ม พี ไฟว์ เหรอ
น่าจะเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าอาวุธประชิดอะอาจจะเปลี่ยน
ไอ้ cool steam มันแปลว่าอะไรวะไอ้น้ำเย็นนะไอ้น้ำเย็นนะ
น้ำไหลปะ
เดี๋ยวสี่เดี๋ยวสี่ทุ่มพอนะ
สี่ทุ่มพอแล้วนะ พอคืออะไรเก๊กูไม่รู้จัก
มึงทำงานไอสัตว์
เอ้ยอย่าลืมเก็บกับไอ้เก็บระเบิดข้างในห้องนะ
ตัวนี้มึงทำงานหมอเนี้ย
วันนี้ไม่ทำพรุ่งนี้ทำ
เออวันนี้มึงหายไปไหนกูไม่เห็นมึงมาทักเลย
มันทักกูมาแล้วแต่กูทำงานอยู่ไง
ทักแล้วแต่มันมีแมวตัวหนึ่งมันบอกมึงไว้ว่า
อ๋อ
ลืมไปว่าตรงนี้มีปืนอู้บาเลต
สอง
เฮ้ยปืนมันเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ได้มีลูกซองออโต้กูอยู่ไหน
ที่สวยเลย แล้วรัดหน่อยตรงนี้รัดหน่อยตรงนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยรัดหน่อย
Reloading.
โอ้ย Charger
ลิ้นลิ้น
Charger ไปไหนแล้ววะ
นี่ไงแหละ นู่นไง
Hunter's got her shell.
กูรู้จักแต่จัมเปอร์
ตูนเราอย่าไปตรงเดิมนะ
ได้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 เพื่อนได้ได้ได้ถ้ามึงสนองถ้ามึงเสนอกูก็จะสนอง
What was that for?
เนี่ยตัวเมื่อกี้เอ้ยตรงนี้เราจำกันได้หรือเปล่า
ต่อไป
แทงมาเลย
กูมองบนแป๊บเบ๊ปากมองบน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หุ้ยหุ้ยหินรถโดนมาทางกู มันไม่ลงมาแล้วทีวะกูรอมึงนานแล้วเนี่ย
เออ
เปิดตัวอลังแต่เสือกลงมาช้าเนี่ยนะ อุ้ยเหี้ย ครึ่งหลอดกูไม่น่ากูไม่น่ากวนตีนไปเลย
ช็อต
เอออ่ะอ่ะเอาไอ้พุ่มไอ้พุ่มไอ้พุ่มเดี๋ยวกูรีเลือดทีเดียวเลยอ่ะไอ้พุ่มมา
อ้าว
หินปิว
ไอ้เหี้ยโดนหินทับบอด
My bad, my bad.
Y'all okay?
หินปิวเลย
ไอ้เหี้ยหินหยดลงน้ำทุกวันน่ะหินบอกเจ็บสัตว์
I owe you one. I got it here.
หินหินบอกเป็นพี่น้องกัน
Everybody up the ladder.
เหี้ยหินทับแม่งเลยวะ
อืม
ไอ้สัตว์พี่น้องเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย ไอ้งอนไอ้กอนงอนแหนเพิ่งเพิ่งมางอนเฮี้ยเลยเล่นเกมสิ
Pills.
อ่ะนี่ไม่ใช่ Molotov กันเนี่ยกูเข้าใจมันคือ Molotov กันเนี่ยตรงไหนวะที่บักเมื่อกี้
พนา
Look out!
แต่ว่าเราต้องขึ้นนะแต่อย่าตกอย่างอ๋อนี่ไงปีนข้างหลังเออเห็นละ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พี่พี่
ใช่ไม่ใช่
ตรงนี้มันจุดแรก
I hear one of those
ต้องลงไปก่อน
อ้าวเหรอเออต้องลงก่อนเออเออเออ
จุดถัดไปจุดถัดไป
มันเพิ่งบอกกูเองไม่ใช่เหรอ
Hey, look out! Fire spit coming! Ah, hell, man, spitter goo!
อ้าวพิษมันไม่ออกเหรอวะถ้าเกิดมันเรายิงมันทันอ่ะ
มาตรง นี้ที่มึงติดกันนะ
Don't shoot that car.
จ้าเจอ
เอาเอาชาร์จชาร์จชาร์จยังไงชาร์จยังไงชาร์จยังไงอ้า
อ้าว
ว
เก๊
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมัน
เก๊เก๊สร้างความบันเทิง
กูรอข้างบนแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยมันกวนตีนเว้ยเมื่อกี้มันจู๊กูหลังรถที่มัน alert ได้เว้ยไอ้เหี้ยแล้วเกมมันก็เลยต้องยิง
เออ
อ่าเห็นแล้วล่ะ
ฮาสัตว์เลย
ตูนอย่าตกนะ
Reloading!
เหี้ยอยากได้เรื่อยเลยวะ
ไม่มีใครเก็บเลื่อยเลยเหรอวะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอะดรีนาลีนเว้ยมาเก็บดิอะดรีนาลีน
พี่ฆ่าหมดแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าข้ามไปหมดแล้ว
อะดรีนาลีนเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Reloading here!
เอาลงอีกแล้วเหรออุ้ยเหี้ยอ้วก
อย่ายิงอย่ายิง
อย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เออดิเหี้ยวิ่งไงออกไกกันจุยเลยเว้ยเหี้ยไอ้กูแบบสัตว์เลยแล้วไม่มีใครเก็บอะดรีนาลีนไปหรอวะกูละงงรถพยาบาลคันนี้
กูเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
มียังมีอยู่
อ้าวเหรอก็กูกูเอาเป็นว่ากูมีแล้ว
แล้วทางนี้มีกระสุนด้วยมึงพวกมึงเดินมาสุดทางตรงนี้มีกระสุน
อ้าวเหรอขึ้นไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วเก็บมาเพื่อหน่อยดิ
เดี๋ยวกูจะเก็บเดี๋ยวกูจะเก็บส่วนของมึงให้นะโอ้ไอ้ฉลาดไม่เดินข้างล่างด้วยนะพวกมึงอะ
อ่าแล้วมึงคิดว่าข้างหน้ามึงปลอดภัยเหรอตูน
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
เฮียกูแทงอยู่คนเดียวไอ้สัตว์โดนดึงโดนดึง
อุ้ยเพื่อนโดนดึง
ช่างมันสิ
ไอ้สัตว์
กูช่วยมึงนะแกะด่ากูไปนี้ไม่ได้นะ
อุ้ย ไม้เบต้องขวดแรงขนาดไหนไม้เบสบอลถึงขวดโผล่หัวคนแล้วระเบิดอ่ะ
ลูกซองจะหมดแล้วลูกสุนลูกซองหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มีกระสุนอยู่พวกเราไม่ไปพักเวฟกันเอง พลาดเนี่ยไม่สำรวจโลกซะหน่อยแต่ next step อ้าวซีไม่ทะลุเหรอวะ
เหี้ย เหี้ยคนเก่าในเต็ปเลยไอ้เหี้ย โอ้โห
อ้าว
ต้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
สร้างสังคมเป็นการเรียนรู้
อ๋อกูก็ว่าทำไมทางตัน
ก่อนชอบมากเลยเก้า
เฮ้ยรถอะไรวะหน้าตาเท่จังเลยว่ะ
Charger Charger
เฮ้ย Charger
Reloading.
โจ๊กกิ้ง
Reloading.
ไม่น่ารีบยิงก่อนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแผ่นดินไหว
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ มันบอกให้ฝ่าออกไปจนถึงถนนคือเหี้ยอะไรวะ
ก็แสดงว่าซอมบี้มันเป็น wave ไอ้นี่ไง ว่าจะมันฝ่าไปทางไหนวะ
ถนนอยู่ทางไหนเอาทางที่มันเปิดดีกว่ากูว่าทางที่มันเปิดแหละ
เออข้างหน้านี่แหละ
ถ้าถามกู
ในท่อเหรอ
เอ้ยพวกมึงตรงนี้กระสุนมึงกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนตรงนี้กระสุน
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
กลับมาก่อนเลยกลับมาก่อนเลยตรงนี้ไม่กระสุน
คลิกขวาดิเก๊
เออ นะ
ไอ้ถังที่นี่นะคือถังกระสุนที่เจ๊
กูคิดว่าใส่ใส่อะไรกูคิดว่าถังใส่เหรียญบาท
ไปเถอะ เออกูก็คิดเหมือนมึงอะแม่งไม่น่าเหมือน
เฮ้ยมี red dot เอ้ยมีไอ้นี่ด้วยนะ
Over here.
มีอาการด้วย
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เลเซอร์เลเซอร์
Throwing a pipe bomb.
เอ้ยพวกมึงกูลืมไปว่ากูมี pipe bomb ไปยัง
ไปดิ
อย่าบอกว่าไปทางที่มันโดดลงไปอะ
Reloading!
ใช่
ยัง
กูคิดว่าใช่
Spitter dude!
พยายามหลีกเลี่ยงอะไรกฎที่ร้ายกาจ เอ้ย
มาทางกูได้อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเออได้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 เอาเร็วเลยเดี๋ยวกูไปทางมึงนะแต่มึงช่วยรอกูแป๊บนึงนะ เลือดกูเหลือสี่ what the fuck
ฟาน อันฟาน
Hold up, gonna heal.
โอ้โห
เอ้ยเข้าใจคำว่าฟาร์มแล้ววะ ที่มึงกับกูไปคนละเดินตีคู่เลย
มันง่ายขึ้นไปบนถนนไม่ใช่เหรอ
ตัวล่าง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 
โอ้ย Charger
ไปทางไหนอะ
เฮ้ยอะไรอะระวังสนธยาอะไรนะ
Look out now!
ระวัง กระแสเชี่ยวแสดงว่าเรามาถูกแล้วพี่ มาทางนี้แหละ
ข้างในเหรอ
ใช่ดิไม่งั้นมันจะขึ้น alert ทำไมอะ
อ๋อโอเคแต่กูเจ็บว่ะ
เบอร์เบอร์
Cover me, please.
ระเบิดมีไหมนั่นอ่ะ
Oh, yeah. Oh, yeah.
เข้าประตูไม่ได้เหรอ
Yo, Spitter!
อ๋อเข้าประตูเหรออ๋อกูเข้าใจแล้วกระแสเชี่ยวที่ว่าคือเราวิ่งเลยเลยตรงนี้ไม่ได้เราต้องเข้าไปในประตูที่มันออกมา อุ้ยอ้วน
อ๋อ
ให้ยิงไอ้สัตว์
ไม่ได้แล้วคือมันมันอ้วกออกมาเองมันอ้วกออกมาเองเมื่อกี้จำจำเป็น
กูยังไม่ได้ยิงเลย อ๋อ feel เหมือนน้ำเชี่ยวนะระวังนะเด็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
เด็กน่ารักเลยจ้ะ
อืม
ตูนตูนพิษตูนพิษ
เออเพื่อนกูขยับไม่ได้แล้วตอนเนี้ยกูขยับอะไรไม่ได้แล้ว
นัด จะบอกนะ
กูติดทั้ง Charger ติดทั้งไอ้อ้วกแล้วก็มีไอ้อ้วกพิษด้วยอ่ะ
มี Charger ด้วยเหรอ
เออมี Charger ด้วยในฝูงเมื่อกี้ที่มันลุมกระทืบกูอยู่อ่ะ
ลบสอง
ตัวเก๊คุ้มกันกูช่วยตูนอยู่
เออ
ต้องช่วยกูก็ได้นะ
ซอมบี้ก็ไม่มีทำไมกูเกิด damage วะ
ยิงมันยิงมัน
เอ้ยขึ้นมาสักหน่อยเพื่อน
ซอมบี้ก็ไม่มีเกิด damage เฉยเลยเอ๊ยยังไงนะ
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยรู้งี้เอาเลื่อยมาดีกว่าเข้าใจแล้วทำไมมันให้เลื่อยมา
โอ้ย Charger โอ้โห เออ
คือคือเกมเนี้ยมันพยายามจะให้อาวุธและให้อุปกรณ์เราเท่าที่จำเป็นต้องใช้เลยเว้ย แม่ง คืออะไรที่เกินเกินไปแม่งไม่ไม่ให้เลย
ไปอ่ะ
พยายามเลี่ยงกดไลค์การ์ดที่อะไร
พวกลงมาชั้นล่างเหรอ
ใช่มันต้องลงข้างล่าง
ขึ้นบน เอาอะไรลงชั้นล่างเหรอเออกูพยายามกูที่กูปีนขึ้นบนเฉยเลย เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเหลือเก้าไอ้เหี้ยแล้วมึงโดบไว้ทันเพื่อน กูล่วงอีกทีนึงกูไปหวันวะ
โอ้โห
อืมอืม
กูไม่มีด้วย แค่สมองแล้วล่ะ
พวกมึง พวกมึง
อ่ะ
กูไม่มียาไม่ต้องมาอ้อนขอขอ
พวกมึง
กูมีมีมีตัวกูมี
ยาเลย
เฮ้ยมีอ้วนด้วยระวัง
คนพิษมาคนพิษมา
โอ้ยพีทพีทพีท พีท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 ติดพิษกูติดพิษกูกำลังกูลงไปไม่ได้
เออเออเออโอ๊ย พิษอยู่กับกูนี่หว่า
ไปไปพี่เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้วรีบลงรีบลงอู้พี่อย่ารัดว่ะตายพีเบสบอลกัน
โอ้ย safe zone อยู่ตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวหยิบกูหน่อย เอ้ยบอดไม่ต้องช่วยแล้ว safe zone อยู่ตรงนี้ตบตบปุ๊บปิดประตูแล้วเดี๋ยวบอดมาเอง
โอเคตามนั้น โคตรใจร้ายเลยโอ้โห ไม่ได้
บอดเหี้ยบอดมันไม่ตายจริงว่ะ
ไม่ได้
ซอมบี้มาจากไหนวะ
ไม่ได้
ไอ้สัตว์เลย
ไม่ได้ต้องไปช่วยบอท
จากรียูแล้วตัวเองมากูไปช่วย ซามูไรวะ
เอ้ยเคมึงอยู่ในนั้นแหละดีละ
ไม่ต้องละ
เอ้ยบอดจุดบอดบอดอ้าว มันกูได้
อ้าวเหี้ยกูล้ม
อ้าว กูได้ทำให้เพื่อนหมดสภาพ
<laughs> อ่า
อ้าวเลย
อ่า
ไอ้เหี้ยซามูไรโอ้โห
รู้เลยกูล้มเพราะอะไร
เฮ้ยมึงมึงทีเมื่อกี้มีมาซามูไรกับมาเชเต้ว่ะกูให้เลือกมึงเอาอะไร
เอา กูเอาซามูไรมาแล้ว
เอาเหรอ